อรรถกถามหากัสสปสุตัง มหากัสสปโพชฌงคปริตร โดยพระสูตรนี้นำมาจากพระสูตรในพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย มหาวารวรรค ชื่อพระสูตรว่า คิลานสูตร ว่าด้วยพระมหากัสสปะ หายจากอาการอาพาธด้วยโพชฌงค์เจ็ดเหล่านี้แล บางก็เรียกว่าปฐมคิลานสูตร หรือปฐมคิลานสุตัง โดยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสพระสูตรนี้ที่ถ้ำพิปริคูหา อันเป็นที่พำนับของพระมหากัสสปะ โดยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จออกจากวัดเวฬุวัน มหาวิหาร กาลันทกานิวาปสถาน ใกล้กรุงราชคฤห์ เมื่อพระองค์ทรงทราบว่า ท่านพระมหากัสสปะ ได้ป่วยอาพาธอาพาธิโก เกิดทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส ไม่สบาย ซึ่งในอรรถกถาอธิบายว่าเป็นความป่วยไข้ที่เกิดแต่ความเย็นอ่อนๆซึ่งเกิดขึ้น ด้วยการถูกต้องกับลมจากต้นไม้ที่มีดอกเป็นพิษ ที่บานแล้ว ที่เชิงภูเขาแห่งนั้น ทั้งนี้พระมหากัสสปะเถระ ชื่อเดิมว่าพิปริกุมาร ซึ่งเป็นชื่อที่บิดาและมารดาของท่านตั้งให้ แต่มักเรียกกันตามโคตรว่ากัสสปะ ด้วยเหตุนี้ ถ้ำที่ท่านพำนับอยู่จึงได้ชื่อว่าถ้ำพิปริคูหา อย่างไรก็ตาม พิปริยังแปลว่าไม้เลียบหรือดีปลี ดังคำอธิบาย ที่ว่าพิปริแปลว่าไม้เลียบหรือไม้ดีปลี รวมกับคูหาศัพท์แล้วแปลว่า ถ้ำอันประกอบด้วยไม้เลียบหรือดีปลี อีกในหนึ่งถ้ำแห่งนี้ พระมหากัสสปะเถระเจ้า อาศัยอยู่มากกว่าที่อื่น นามเดิมของพระเถระ ชื่อว่าพิปริ ถ้าแปลมุ่งเอาชื่อพระเถระเป็นที่ตั้งแล้ว ก็แปลว่า ถ้ำพิปริคือถ้ำที่เป็นที่อยู่ของพระพิปริ หรือว่าพระมหากัสสปะเถระเจ้า โดยบทที่ว่าราชคเห จากในพระสูตรนี้ ได้แก่ใกล้นคร อันมีชื่ออย่างนี้ จริงอยู่ นครนั้นเรียกว่ากรุงราชคฤห์เพราะพระเจ้ามหามันตตุ และพระเจ้ามหาโควิน เป็นต้นปกครอง บางอาจารย์ได้พรรณนาไว้ในข้อนี้โดยประการอื่นมีอาทิว่าชื่อว่าราชคฤห์เพราะเป็นเรือนของพระราชาผู้เป็นข้าศึกที่ใครๆครอบงำได้ยาก ท่านอาจารย์เหล่านั้น จะมีประโยชน์อันใดเล่า คำว่าราชคฤห์นั้นเป็นชื่อของนครนั้น ก็นครราชคฤห์นี้นั้นเป็นเมืองอยู่ในสมัยพุทธกาล และสมัยพระเจ้าจักรพรรดิ ในกาลอื่นเป็นเมืองร้าง พวกยักษ์ยึดครอง กลายเป็นที่อยู่ของยักษ์เหล่านั้น โดยคำว่า เวฬุวัน ในคำว่า เวฬุวเน กาลันทกะนิวาเปนั้นเป็นชื่อของวิหารนั้น ได้ยินว่าวัดพระเวฬุวัน ล้อมรอบด้วยกำแพงสูงสิบแปดศอก ประดับด้วยคันธกุฎีใหญ่ สมควรเป็นที่ประทับอยู่ของพระผู้มีพระภาคเจ้า และด้วยสิ่งอื่นมีปราสาท กุฎีที่เร้นมณฑป ที่จงกรม และซุ้มประตูเป็นต้น ภายนอกแวดล้อมด้วย ไม้ไผ่มีสีเขียว น่ารื่นรม เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่า เวฬุวัน และเรียกว่ากาลันทกะนิวาปะเพราะเป็นที่ที่ให้เหยื่อแก่พวกกระแต ความว่า สมัยก่อนมีพระราชาองค์หนึ่ง เสด็จประพาสพระราชอุทยานนั้น ทรงเมาน้ำจันทร์ทรงบรรทมในเวลากลางวัน ฝ่ายบริวารของพระราชานั้น คิดว่าพระราชา บรรทมหลับแล้วถูกประเล้าประโลมด้วยดอกไม้และผลไม้ จึงหลีกหนีไปคนละทิศคนละทาง ครั้นนั้นงูเห่าเลื้อยออกมาจากโพรง ต้นไม้ต้นหนึ่ง ด้วยกลิ่น เลื้อยตรงมาที่พระราชานั้น รุกขเทวดาเห็นดังนั้นแล้วจึงคิดว่าเราจะช่วยชีวิตพระราชาจึงแปลงกายเป็นกระแต ไปร้องขึ้นที่ใกล้พระกันของพระราชานั้น เมื่อพระราชาทรงตื่นบรรทม แลเห็นงูเห่านั้น ก็ทรงไล่ไปเสีย งูเห่านั้นก็เลื้อยกลับไป พระราชาเห็นดังนั้นแล้ว จึงทรงพระดำริว่ากระแตนี้ให้ชีวิตแก่เรา จึงทรงเริ่มตั้งเหยื่อแก่พวกกระแตในที่นั้น และทรงให้เป่าประกาศเป็นเขตอภัยทาน โดยคำว่ากาลันทกะนั้นเป็นชื่อของพวกกระแตในวัดพระเวฬุวันนั้น บทว่ามหากัสสโป ความว่าชื่อว่ามหากัสสปะ เพราะเป็นพระกัสสปะผู้ยิ่งใหญ่ เหตุประกอบด้วยคุณอันใหญ่ มีศีลขันธ์เป็นต้น อีกอย่างหนึ่ง พระเถระองค์นี้เรียกว่า มหากัสสปะ เพราะเทียบกับพระกุมารกัสสปะเถระ ส่วนบทว่า พิปลิคูหายัง ความว่า ได้ยินว่าที่ใกล้ประตูถ้ำนั้น ได้มีต้นดีปลีต้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้ำนี้จึงปรากฏว่าพิปริคูหา บทว่า หาพาธิโก ความว่า ชื่อว่าหาพาธิกะ เพราะมีอาพาธ อธิบายว่า มีการป่วยไข้ บทว่าทุกขิโตนั้น ความว่า ชื่อว่ามีทุกข์ เพราะเกิดทุกข์ที่อิงอาศัยในกาย อธิบายว่าประสบซึ่งทุกข์ บทว่า ภารหคิลาโนนั้น ได้แก่ผู้ที่มีความเป็นไข้หนัก แต่ท่านพระมหากัสสปะเถระเจ้า มีสติสัมปชัญญะ ได้อดกลั้นความไข้นั้นได้ ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเหตุนั้นของท่านแล้ว จึงได้เสด็จไปในที่นั้น ทรงตรัสโพชฌงคปริตนั้น ด้วยโพชฌงคปริตนั้นนั่นเอง พระเถระจึงหายขาดจากอาการอาพาธนั้น สมจริงดังที่ตรัสไว้ในโพชฌงคะสังยุตตะว่า เอวะเมสุตัง ข้าพเจ้าผู้ชื่อว่าอานนท์นั้น หากได้สดับมาแต่พระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ความว่าเอกังสมยัง ภควา ราชกเห วิหารติเวลุวเน กลันทกานิวาเป เป็นต้น สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประทับอยู่ณวัดเวฬุวันมหาวิหาร กาลันทกานิวาปสถาน ใกล้พระนครราชคฤห์ ก็สมัยนั้น ท่านพระมหากัสสปะ ได้ป่วยอาพาธอาพาธิโก เกิดทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส เป็นไข้หนัก อยู่ที่ถ้ำพิปริคูหา ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จออกจากที่เร้นในเวลาเย็น เข้าไปหาท่านพระมหากัสสปะถึงที่อยู่แล้ว ประทับนั่งบนอาสนะ ที่ปูลาดไว้ ครั้นแล้วได้ตรัสถามพระมหากัสสปะว่า กาจจิเต กัสสปะขามนียัง กัจจิยาปนียัง กาจจิทุกขาเวทนา ปฏิกมันติโน อภิกมันติ ปฏิกโมสานัง ปัญญายทิโน อภิกโมติ นะเมพันเต ขมนียัง นยาปนียัง เป็นต้น ดูก่อนกัสสปะ เธอพออดทนได้หรือ พอยังอัตภาพให้เป็นไปได้หรือ ทุกขเวทนาคลายลง ไม่กำเริบขึ้นแลหรือ ความทุเลาย่อมปรากฏ ความกำเริบขึ้นไม่ปรากฏแลหรือ โดยท่านพระมหากัสสปะเถระเจ้า เมื่อได้สดับแล้ว ก็ทรงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์อดทนมิได้ ยังอัตภาพให้เป็นไปมิได้ ทุกขเวทนาของข้าพระองค์กำเริบหนัก ยังไม่คลายไป ความกำเริบขึ้นย่อมปรากฏ ความทุเลาไม่ปรากฏ สติเมกัสสปะ โพชฌังคา มยาสัมมทักขาตา ภาวิตา พหุลีกตา อภิญญายสัมโพธายนิพพานายสัม วัตตันติติ กัตตเมสติ ดูก่อนกัสสปะ โพชฌงค์เจ็ดเหล่านี้ เราได้กล่าวไว้ชอบแล้ว อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน โพชฌงค์เจ็ดเป็นไฉน สติสัมโพชฌงโค โขกัสสปะมยา สัมมทักขาโต ภาวิโต พหุลีกโต อภิญญายสัมโพธายนิพพานายสัม วัตตันติติ ธัมมวิจยสัมโพชฌงโค โขกัสสปะมยา สัมมทักขาโต ภาวิโต พหุลีกโต อภิญญายสัมโพธายนิพพานายสัมวัตตันติติ วิริยสัมโพชฌงโค โขกัสสปมยา สัมมทักขาโต ภาวิโต พหุลีกโต อภิญญายสัมโพธายนิพพานายสัม วัตตันติติ ปิติสัมโพชฌงโค โขกัสสปมยา สัมมทักขาโต ภาวิโต พหุลีกโต อภิญญายสัมโพธายนิพพานายสัม วัตตันติติ ปัสสัทธิสัมโพชฌงโค โขกัสสปมยา สัมมทักขาโต ภาวิโต พหุลีกโต อภิญญายสัมโพธายนิพพานายสัม วัตตันติติ สมาธิสัมโพชฌงโค โขกัสสปมยา สัมมทักขาโต ภาวิโต พหุลีกโต อภิญญายสัมโพธายนิพพานายสัมวัตตันติติ อุเบกขาสัมโพชฌงโค โขกัสสปมยา สัมมทักขาโต ภาวิโต พหุลีกโต อภิญญายสัมโพธายนิพพานายสัมวัตตันติติ ดูกรกัสสปะ สติสามโพชฌงค์เรากล่าวไว้ชอบแล้ว อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน ธรรมวิจยสัมโพชฌงค์ เรากล่าวไว้ชอบแล้ว อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปตามความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน วิริยสัมโพชฌงค์ เรากล่าวไว้ชอบแล้ว อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน ปิติสัมโพชฌงค์เรากล่าวไว้ชอบแล้ว อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์เรากล่าวไว้ชอบแล้ว อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน สมาธิสัมโพชฌงค์เรากล่าวไว้ชอบแล้ว อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน อุเบกขาสัมโพชฌงค์เรากล่าวไว้ชอบแล้ว อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน อิเมโข กัสสปะ สัตตโพชฌังคามยา สัมมทักขาตา ภาวิตา พหุลีกตา อภิญญายสัมโพธายนิพพานายสัมวัตตันติติ ตาตถภควา โพชฌังคา ตัตถสุขตโพชฌังคาติ ดูกรกัสสปะ โพชฌงค์เจ็ดเหล่านี้แล เรากล่าวไว้ชอบแล้ว อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน ท่านพระมหากัสสปะ เมื่อทรงได้สดับแล้ว ได้กราบทูลแด่พระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าไปว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า โพชฌงค์ดีนักแล ข้าแต่พระสุคตเจ้า โพชฌงค์ดีนักแล อิทัมโวจะภควา หาตมโน หายาสมา มหากัสสโป ภาควโต ภาสิตัง อภินันทิวุฒยิจายสมา มหากัสสโป ตามหาอาพาธา ทถาปหิโน จายัสมันโต มหากัสสปัสสโส อาพาโท อาโหสีติ อันพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสพยากรณ์ภาษิตนี้แล้ว ท่านพระมหากัสสปะปลื้มใจชื่นชมพระภาษิตของพระผู้มีพระภาคเจ้า ในกาลบัดนั้น ท่านพระมหากัสสปะก็ได้หายจากอาการอาพาธอาพาธิโกนั้นแล้ว และอาการอาพาธอาพาธิโกนั้นอันท่านพระมหากัสสปะเถระเจ้าได้ละแล้วด้วยประการฉะนี้แล เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวกันว่า หาตะโข อายสมา มหากาสโป หาปาเรนะ สามเยนะ ตัมหาอาพาธา วุฒาสิ อันแปลความว่า ครั้นสมัยต่อมา ท่านพระมหากัสสปะ ก็หายจากอาการหาพาธหาพาธิโกนั้น โดยในสารัตถปากาสินี อรรถกถาสังยุตตนิกาย ได้อธิบายเพิ่มเติมว่า เมื่อท่านพระมหากัสสปะเถระเจ้าตั้งใจฟังโพชฌังคะภาวนานี้อยู่ ได้มีความดำรินี้ว่า เมื่อเราแทงตลอดอยู่ ซึ่งสัจจะทั้งหลาย ในวันที่เจ็ด นับตั้งแต่วันที่เราบวชแล้ว โพชฌงค์เหล่านี้ก็ปรากฏ ก็เมื่อท่านคิดอยู่ว่า โอ้ละหนอ คำสอนของพระศาสดานำสัตว์ออกจากทุกข์ดังนี้ โลหิตของท่านก็ผ่องใส อุปทารูปก็หมดจด โรคหายไปจากกาย เหมือนหยาดน้ำกลิ้งออกจากใบบัว ฉันใด แลฉันนั้น